สวัสดีจ้าทุกท่านทุกคนจ้า สวัสดีจ้า วันนี้ป้าพามาเดินเล่นยาวๆจ้ะ เดินเล่นรอบที่พักเนี่ยจ้ะ อากาศดีป้าก็ลงมาเดินเล่นเลยวันนี้ เดินนานมากเลยจ้ะวันนี้ ก็เดินไปเดินมาบริเวณที่พักนี่แหละจ้ะทุกคน เดินมองตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นจ้ะทุกคน ก็เนี่ยจ้ะ ตรงนี้เขาจะมีตู้ เครื่องดื่มมาตั้งใหม่จ้ะ เดินเดินจ้ะป้าก็เดินไปเรื่อยๆเพราะว่า รู้สึกว่าวันนี้ อากาศจะดี ก็เดินมาด้านหน้าเนี่ยจ้ะ ด้านหน้า ทางเข้าที่พักเนี่ยจ้ะ เดินมาตรงนี้ก็มาถ่ายเนี่ยจ้ะ ดอกไม้เนี่ยจ้ะ กล้วยไม้สวยๆ ก็จะมีอยู่ต้นเดียวจ้ะต้นเนี้ย ก็จะปลูกกล้วยไม้ไว้ แล้วก็พาเดินมาชมตั้งแต่ตรงทางเข้าเลยจ้ะ ทางเข้าตึกนะจ้ะ ก็เห็นต้นไม้เห็นอะไรก็ ร่มรื่นนะ ร่มรื่นป้าก็ชอบนั่นแหละจ้ะ มีลมพัดไปมาก็ รู้สึกผ่อนคลาย ทั้งๆที่อากาศร้อนเนาะ อากาศร้อนอบอ้าวแต่ว่าก็นั่นแหละจ้ะ มีลมบ้างอะไรบ้างก็อยู่บริเวณตึกนี่ก็ เดินเล่นไปจ้ะ เดินผ่านตรงไหนป้าก็ถ่ายคลิปไปจ้ะ ที่พักแถวเนี้ยจ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมด้านบนแล้วจ้ะ ตรงสระอาบน้ำจ้ะ สระว่ายน้ำจ้ะ ก็จะมีเนี่ยจ้ะ ดอกไม้สวยมากเลยจ้ะ เดินชมบริเวณสระน้ำวันนี้จ้า วันที่อากาศดีๆจ้ะก็มาชมสระน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านนอกของสระน้ำจ้ะ ก็จะเห็น ปลูกดอกไม้สีม่วงไว้เต็มหมดเลยจ้ะ สนามหญ้าก็เขียวๆจ้ะ พามาเดินดูเดินชมกันจ้า เดินออกกำลังกายไปในตัวเนาะทุกคน ก็เดินถ่ายคลิปเนี่ยก็เหมือนเดินออกกำลังกายจ้ะ ก็ชมวิวเนี่ยจ้ะ วิว ดอกไม้ใบหญ้าท้องฟ้า สระน้ำ ก็มีอยู่ เท่านี้นะจ๊ะ บริเวณที่พัก ที่ว่าป้าพักอาศัยอยู่เนาะ ก็มีแต่เนี่ยจ้ะ สระน้ำแล้วก็ ชั้นล่างจ้ะ แล้วก็มองลงไปตรงนู้นก็จะเห็นคลองเนาะ คลองนี้ก็ บางครั้งก็จะมีเรือแล่นผ่านมา ช่วงนี้ป้าไม่ค่อยได้ ถ่าย เรือวิ่งผ่านในแม่น้ำลำคลองตรงนี้เลยจ้ะ แต่ก็มาชมบรรยากาศเนี่ยดอกไม้สีขาวแล้วก็สีม่วง แล้วก็ตรงระเบียงเนี่ยจ้ะ บรรยากาศก็ดูแจ่มใสนะวันนี้ ก็ชมเพื่อความเพลิดเพลินกันนะทุกคน นกเขาก็ชอบมาเล่นอยู่แถวนี้จ้ะ ป้าเห็นแต่ว่าเมื่อกี้ป้าก็ถ่ายไม่ทัน บินเล่นบริเวณสนามหญ้าตรงนั้นนะจ้ะ ป้าก็เดินเนี่ยจ้ะ พอมาเจอเนี่ยนกเนี่ยบินไปแล้วจ้ะ บริเวณตรงนี้นกเขาชอบมา นกเขาชอบมาเดินเล่น วิ่งเล่น บินเล่น <laughs> บรรยากาศก็ดีเนาะ ชมกันเพลินๆไป ไม่ได้ออกไปไหนก็ถ่ายบริเวณนี้จ้ะคลิป ดอกไม้งามมากเลยจ้ะ สีชมพู แล้วก็มีต้นไม้ใบสีเหลืองๆเนาะ เหลืองเขียวยังไง ป้าก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่ว่าสวยดีจ้ะ บรรยากาศสระน้ำวันนี้ก็ยังไม่ค่อยมี คนมาเล่นน้ำเท่าไหร่จ้ะ พอเดี๋ยวประมาณสักตอนเย็นนะเนาะ สัก4 โมงเย็นอะไรเงี้ย ก็จะมีผู้คนมาเล่นน้ำกัน มากจ้ะ มีคนเล่นน้ำมากเลยตอนช่วงเย็นๆจ้ะ ยิ่งอากาศร้อนๆแบบนี้นะ ช่วงประมาณ4 โมงเย็นนี่จะมี ผู้คนในตึกอะจ้ะ เขาก็จะมา นั่งนอนเล่นแล้วก็ ว่ายน้ำ มาเล่นบริเวณนี้จ้ะ มุมนี้เขาจะปลูกเนี่ยจ้ะ ดอกไม้สีขาวเนี่ยจ้ะ มีดอกตลอดเลย มีดอกสีขาวเนี่ย ป้าไม่เห็นเขาร่วงเลยนะ ดอกไม้เนี่ย เขาก็จะอยู่แบบนี้จ้ะ ลงมาทีไรก็เห็นตลอดเลยจ้ะ นกก็นั่งอยู่ <laughs> เกาะอยู่จ้ะ เกาะอยู่ตรงนั่นแหละจ้ะ ระเบียงนั่นแหละจ้ะ มีตลอดเลยจ้ะนก มาดูเพื่อความผ่อนคลายกันนะ วันนี้คลิปป้าอาจจะยาวหน่อย ก็คิดซะว่าชมบรรยากาศที่พักอาศัยเพลินๆไปจ้ะ ก็มองมุมนู้นมุมนี้ <laughs> ป้าก็ถ่ายไปเรื่อยจ้ะ ตรงนี้ก็เนี่ยเป็นสระน้ำเด็กเล่นนะจ๊ะตรงเนี้ย ป้าก็ชอบมานั่งเล่นนะตรงเนี้ย นั่งเล่น จะมีแบบนกหรือว่าเนี่ย นกนั่นแหละ เขาก็จะบินไปบินมาแล้วก็มากินน้ำเนี่ยจ้ะ ป้าก็มองด้วยความเพลิดเพลินของป้าเนาะ ช่วงมีลมพัดมาก็รู้สึกเย็นเย็นสบายจ้ะ แต่ว่าอากาศร้อนเนาะ เนี่ยจ้ะนกเขาก็บินไปบินมา อากาศก็นั่นแหละจ้ะ เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็ฟ้าครึ้มจ้ะ อยู่งั้นละจ้ะ ช่วงนี้เนาะ ชมน้ำชมอะไรก็รู้สึกผ่อนคลายจ้ะทุกคน สำหรับตัวป้าเองนะมองน้ำมองนกมอง ต้นไม้มองอะไรเงี้ย ป้าเองก็รู้สึกผ่อนคลาย ชมวิวเนี่ยละจ้ะ ตรงนี้นะจ้าตรงนี้จ้ะทุกคน นกก็มานั่งยืนนั่นนะจ๊ะ <laughs> มายืนให้ป้าถ่ายหรือไง <laughs> มายืนกินน้ำจ้ะ ช่วงนี้ก็จะเป็น ช่วงบ่ายโมงเนาะก็ยังไม่ค่อยมีคนมา ลงมาเล่นน้ำเพราะว่าอากาศจะร้อน ก็เลยเงียบสงบเลยจ้ะ สำหรับสระน้ำช่วงบ่ายโมงเนาะ ชมเพลินๆกันนะทุกคน ป้าก็มีแต่ บริเวณที่พักนำเสนออยู่ช่วงนี้จ้ะเพราะว่า ตรงอื่นก็ยังไม่ได้ออกไปไหนเลยจ้า ฝากเป็นกำลังใจกันและกันนะทุกคน ช่วงเวลานี้ก็จะเริ่มเย็นแล้วจ้ะทุกคนประมาณ4 โมงเย็นแล้วประมาณ5 โมงเย็นเนี่ย ก็จะมีผู้คนมาเล่นน้ำเนาะมาเล่นน้ำ กันแถวบริเวณเนี่ยจ้ะบริเวณสระน้ำเนี่ย ก็แดดเริ่มอ่อนแล้วเนาะ4 โมงเย็นแล้วอ่ะ ก็มีความสนุกสนานของคนที่ว่ามาเล่นน้ำจ้ะ แสงแดดอ่อนๆของประมาณบ่าย4 โมงก็ น่านั่งนะน่านั่งตากแดดอะไรเงี้ย ผู้คนก็มานั่งเล่นนอนเล่นออกกำลังกาย แล้วก็ เนี่ยจ้ะ ก็บรรยากาศก็สนุก ผ่อนคลายดีจ้ะ ก็ชมกันเพลินๆก็ ชมมาถึงตรงนี้ก็ จบคลิปแล้วนะป้าก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจนะที่ว่ามาเป็นกำลังใจให้ป้า ขอบพระคุณมากจ้าขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าทุกคนทุกคนขอบคุณจ้าบ๊ายบาย บ๊ายบาย